สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมก็มาทำ challenge ให้ตัวเองปวดหัวอีกแล้ว ก็ ถ้าใครดู YouTube ไอเดนเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นแบบ อ่าตัดคลิปช็อตเท่ๆอะไรประมาณนั้น รีวิว skin พวกนั้น ซึ่งผมว่าแบบ มันเริ่มเยอะไปแล้ว ผมก็เลยอยากลองเปิดอะไรแปลกๆมั่ง ก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นอันนี้ ตั้งค่ากำหนดเอง ก็จะเป็นการตั้งปุ่มปกติใช่ไหมครับ แต่ว่า คนส่วนใหญ่เขาก็จะตั้งให้ตัวเองเล่นถนัดขึ้น แต่ว่าอืม ไหนๆก็ ไม่ค่อยอยากทำอะไรปกติอยู่แล้วก็ หาทำสักตัวก่อนดีกว่า ผมขอ เลือกแป๊บนึง เอาตัวอะไรดี เอา main ผมเลยแล้วกันแมงมุมช่วงนี้เล่นบ่อย ผมก็จะสับมั่วๆแบบไม่ดูเอ่อตอนนี้ผมกดมั่วแล้ว ถือว่าพอใจแล้วกัน เอ่ออันนี้ผมก็เขย่ามั่วๆ มีอะไรให้สับอีกไหม ไม่น่ามีแล้ว เอาประมาณนี้แล้วกันนะ ผมว่า ไป กดห้องเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ตอนดึกด้วย ฮันก็หาห้องไวมาก ผมหวังว่าผมจะไม่เจอแรงสูงนะ สองตาก่อนหน้านี้ผมเล่นไปตาหนึ่งเจออัศวิน ตาหนึ่งเจอเฮอร์คิวลิส ไหนรูปห้องสวยไหม ว้าว emote นานๆทีจะเห็น emote นี้ แมงมุมผม อ่า skin นี้ประดับนี้เลยแล้วกัน เขาหยิบ เอ่อ ทนาย เฟเดริก อือหือ บาร์เทนเดอร์ แล้วก็เชียร์ลีดเดอร์ อ๋อเขาเปลี่ยนเป็นพินเทส map สวนสนุกผมว่า perk น่าจะโอเคอยู่แหละ ผมว่าประมาณนี้แหละดีแล้ว ถ้าจะให้ดีผมว่า ควรไล่ทนายตัวแรกแต่ จากประสบการณ์ตรงของผมนะ ผมว่า ทนายใน rank เป็นตัวที่ ไล่ยาก ไม่ได้ไล่ยากในความหมายที่ว่าจูงนะครับ แต่ว่าเป็นไล่ยากที่ว่าแบบ ถ้าเกิดไล่เกิดใกล้ทนายอ่ะดีไป ถ้าเกิดห่างจากทนายสักช่องหนึ่งอ่ะ จะไล่ยากมาก เพราะว่าหาไม่เจอ ทนายเขาจะแบบผุดจากที่นึงไปอีกที่นึงเลยอะถ้าแบบตามไม่ค่อยดีแล้ว โอ้โห แล้วสับ skill ไปอยู่ทับกับไอคอนเซอร์ อันนี้ใหญ่ โอเค ผมว่าผมน่าจะไม่งงนะ หวังว่า ไอช่องว่างๆด้านบนน่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ที่วางตอนอุ้มลูกโป่ง อ้อพินเทสเนาะ ปัญหาคือ โอ้โห ขึงใยแบบนี้ ไม่ชินแบบมากๆ น่าจะอีกวาร์ปหนึ่งหรือเปล่า ปุ๊บ โอเค สวยแผลแรก แต่ว่า เขาตัดไหนนะ ผมไม่เห็นรอยเท้า อ๋อ โอเค เจอละ แปดวิบิง ปุ๊บ อ๋อ ไปโดน อ๋อ อยู่นู่น ปุ๊บ โอเค ถ้ากดไม่ติดนะเมื่อกี้ อื้อหือ แล้วปุ่มยิงใยอยู่ด้านล่างด้วย ตอนนี้เครื่อง โอเค โซน โซนเลยดีกว่า เขาน่าจะตรงมาเลย อ๋อ นี่เจอละ บาร์เทนเดอร์ ปุ๊ด ยิงหน้าไปหน่อย เนี่ย มัน ปุ่ม emote ไว้ตรงนี้เราติดมาก ฟิ ไม่โดน เขาวาร์ป อ๋อ ไม่โดน นิดเดียว เขาไปไหนแล้ว เขาตัด เขาตัดมาหน้าประตู แปะยายฟึบ โป้ง โดน อ่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะกด emote นะ มือมันไถไปโดน อ๋อ เขาอยู่หลังกำแพงเนาะ โห ถ้าไม่อยู่หลังกำแพงโดนไปแล้ว ไม่ก็ไม่โดนหรอกมั้งผมว่า อืม สวย อืม ตีไม่โดน ผมอยากได้บาร์เทนเดอร์ก่อนอะ โอเค ไม่ทันละ อ๋อ โดนไม้ด้วย มาผมเอาบาร์เทนเดอร์ก่อนดีกว่า หนึ่งเครื่อง สองเครื่อง เขาปั่นทีเดียวสองเครื่องอะ ผมต้องจับนั่ง ผมต้องจับนั่งให้คนไม่เจ็บคนหนึ่งมาช่วย แล้วค่อยไปเอา เอ่อ พินเทส ปึ๊บ ทันไหม อย่าจุดนะ นั่นไง ปึ๊บ ไม่ทันด้วย แย่แล้ว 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 โอ้ โด โด ไม่ ไม่โดนอีก ปึ๊บ ผมต้องตีพินเทสลมแล้วสับไปเอา แต่ต้องสับนั่นก่อน โอเค อ่ะเดี๋ยว สับ อ๋อโอเค สับได้แล้ว สับได้แล้ว เมื่อกี้ผมกดแล้วสับ skill ไม่ได้ เหวอเลย เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ในใกล้ น่าจะมีสเตย์สี่คนหนึ่ง รถไฟน่าจะอยู่สเตย์หนึ่ง ทันไหม โอเค ทัน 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 ต้องเอาทนายก่อน เดี๋ยวช่างหัวบาร์เทนเดอร์ ปึ๊บ โอเค ได้แล้ว เราไปเอาบาร์เทนเดอร์ต่อ ไม่โดน หวังสูงนะเมื่อกี้ เสร็จปุ๊บ ผมต้องรีบสปินยายกลับมาเอาทนาย โอเค แล้วก็สปินสองยายกลับไป ผมว่าทนายเขาเปิดประตูทันแน่เลย ถ้าผมยิงตรงไปจะโดนไหม อ่า ลองเสี่ยงดู ติดรถใช่ไหมเมื่อกี้ อ้าว เดี๋ยวนะ ทนายหาย เอ่อ น่าจะตัดทางนั้นแล้วตรงไปเตหนึ่ง อ่า เขาไปฮิวบาร์เทนเดอร์แน่เลย ไม่นะ ไม่เป็นไปตามแผน โอเค เขาอยู่เตสาม อ้าววิ่งติด ถ้ามันปรับสลับปุ่มตำแหน่งตีได้นะ ผมว่ามันมัน ปึ๊บ ติดรถอีกใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ อ้าว ไม่ใช่ทนายด้วย ปึ๊บ อีก ไฟแดงผมหมดแล้ว คิดว่าเร่งสปีดได้คนเดียวเหรอ ปึ๊บ โอเค สวย ทีนี้ผมก็ต้องตีเชล อ๋อ เขาอยู่ประตูนู้นก็แล้ว ประตูนู้นเปิดแล้วแน่เลย อ้าว กดผิด เนี่ย เนี่ย สับปุ่มเล่น ปึ๊บ โป้ง ถ้าผมเทเลไปผมโดนออกแน่เลย อ่าไม่ได้กดอีโมด เฮ้ยเขาอยู่กลาง เห็นใช่ไหม เขาอยู่กลาง โดนด้วย สวย สี่ สาม สอง ไม่ไม่ไม่ยิงตัวนี้ไม่สวย อ้าไม่โดน นิดเดียว สอง หนึ่ง เดี๋ยว ตีไม่โดน เขาจะไปเปิดประตู ผมต้องเคลียร์ โอเค เขาไปประตูกันแล้ว เขาไปประตูกันแล้ว เขาไปประตูแล้ว ไม่ คนใหญ่ไม่โดนแน่เลย บาร์เทนเดอร์ เดี๋ยวค่อยไป อย่ารีบ เออ ผมต้องเบิ้ลสักคนให้ได้ ประตูเปิดไหม ประตูเปิดแล้ว ผมต้องเร่งทนายออก ผมต้องเร่งทนายออก แล้วถุยขึ้น โอเค ถ้าเขา ถ้าเขาเล่นอย่างนี้ผมน่าจะได้เชลิเดอร์อยู่ อ้าวไม่โดนเหรอ อย่าแล้ว อย่าแล้ว สอง หนึ่ง โอ้ ติดอะไรนะเมื่อกี้ สเตย์สาม ปิดไฟหรือยัง ผมเทเลอีกสี่สิบวิ อ่า ปิดไฟแล้ว แย่แล้ว แย่แล้ว ประตูหนึ่งเปิดแล้ว ยายไม่เหลือแล้ว โอเค มียายนี้ สอง หนึ่ง กลับสเตย์หนึ่ง เอ๊ะ ไม่ได้ ไม่ได้ คนจริงเขาไม่กดยอมแพ้กัน ทันไหม ไม่ ไม่ทัน <laughs> โอเคมา ผมว่า ผมต้องหาอะไรอย่างงี้ทำเพิ่มแล้ว แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแบบดู ก็สำหรับการซนในครั้งนี้ที่ถึงจะบอกว่าเป็น challenge แต่ก็เหมือนทรมานตัวเองก็ อ่ะ ผมว่าพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมไปลองหาอย่างอื่นทำดูมั่ง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แต่ไม่ได้เราเล่นแมงมุมเราเอาเอมม่ามาสวัสดีไม่ได้ เราต้อง เอิ่ม ผมหาแป๊บนึง อ่ะ เจอ เจอละ ปึ๊บ สวัสดีครับ